สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของดีเมืองหลวง 50 เขตค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆ บริการดีๆ ของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตกันนะคะและที่สำคัญนะคะ ก็ยังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปช็อปไปชิม โอ้โห เรียกว่าเต็มอิ่มกันเชียวนะคะสำหรับรายการนี้ และเป็นประจำแบบนี้นะคะ พบกับดิฉันพุทธชาอัครสินภากรนะคะ ทุกวันพฤหัสเวลา 15:10 น.ถึง 16 นาฬิกานะคะ ทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ เขตภาษีเจริญกันค่ะแม่เขตภาษีเจริญมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างรายการพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ
คือในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะครับเรา มุ่งไปที่การเจริญเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลงในเชิงของเศรษฐกิจ แล้วก็มุ่งที่จะให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความพร้อมเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้รวมทั้งการส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
พระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยมาใช้ที่ศูนย์นี้หลายอย่างอาทิเช่นการทำน้ำมันไบโอดีเซล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราทำได้ผลครับ
บริเวณพระอุโบสถ
พระอุโบสถต้องไป
พระอุโบสถคือพระอุโบสถเป็นที่ที่เป็นที่ตั้งวัดดั้งเดิม มีพระประธานที่ว่าหุ้มด้วยทองคำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้โอ้โหน่าติดตามชมมากเลยใช่ไหมคะอดใจไม่ไหวละแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าค่ะ